อัปเดตนะครับเรื่องราวของสโมสรเรอัลมาดริดนะครับ สโมสรเรอัลมาดริดนะครับกำลังตามติดสถานการณ์ของคาเซมิโร่และวารานนะครับ ในสื่อต่างประเทศรายงานว่านะครับสโมสรเรอัลมาดริดนะครับต้องการนำราฟาเอลวารานและคาเซมิโร่กลับมาดริดนะครับโดยเฉพาะตำแหน่งกองกลางของคาเซมิโร่นะครับซึ่งลูก้าโมดริชนะครับจะกลายเป็นฟรีเย่นนะครับคาเซมิโร่เนี่ยนะครับสามารถที่จะไปทำหน้าที่ตำแหน่งแดนกลางตรงนั้นได้นะครับในขณะเดียวกันนะครับราฟาเอลวารานก็จะกลายเป็นฟรีเย่นเรอัลมาดริดสามารถเซ็นฟรีวารานกลับไปที่เรอัลมาดริดได้นะครับน่าจะคุ้มค่าเลยนะครับเพราะว่าแมนยูจ่ายเงินให้กับมาดริดเนี่ยสี่สิบห้า สี่สิบสองล้านปอนด์เพื่อเซ็นสัญญากับวารานมาแต่ปล่อยไปฟรีนะครับ ฟังข่าวแมนยูฉบับเต็มได้ลิงก์ล่างนะครับ